สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูปูนะคะ วันนี้เราก็ยังมาอยู่ในโหมดของการวาดรูปใบหน้ากันต่อนะคะ วันนี้เราจะมาวาดใบหน้าแบบ ครูปูจะร่างภาพนะคะ แล้วจะมาวาดด้วยสีน้ำระบายสีน้ำทีหลังนะคะ อันนี้จะมาร่างภาพให้ชมกันก่อนนะคะ ครูปูตั้งชื่อคอนเทนต์ว่าวาดรูปใบหน้า นิ่งแบบจริงจังนะคะ ใบหน้านิ่งแบบจริงจังมีไหม ลองมาดูซิว่าเราจะมาถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของใบหน้านะคะ แบบหน้านิ่งแบบจริงจังนะคะ ไม่อยากใช้คำว่าซีเรียสมันดูแรงไปนะ <laughs> เอาเป็นว่าใช้คำว่าหน้านิ่งแบบจริงจังนะคะ เราก็จะมาเริ่มกะนะคะ อันนี้เป็นกระดาษสำหรับวาดสีน้ำนะคะ เพราะครูจะปูจะร่างภาพแล้วก็มาระบายสีน้ำกันทีหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาร่างภาพกันก่อนนะคะ ในคลิปนี้นะคะ หน้านิ่งแบบจริงจังนะคะ ครูก็จะลากเส้นนะคะ ดวงตาของเธอขึ้นมาก่อนนะคะ เราจะดูซิว่าจะออกมาหน้านิ่งและจริงจังนะคะ หรือเปล่าเราจะถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกออกมานะคะ จากใบหน้านะคะ ที่เรานำมาวาดนะคะครูจะใช้ สี่ บี นะคะ ดินสอกด สี่ บี เดี๋ยวเราค่อยมาใส่เอ่อไม่ใช่ใส่นะคะ ขออภัย เดี๋ยวเราค่อยมาซับด้วยยางลบดินน้ำมันนะคะ ยางลบดินน้ำมันได้นะคะ เราลงเส้นไปก่อนนะคะครูอยากให้ทุกคนได้เห็นลายเส้นนะคะ เวลาร่างภาพก็จะได้ออกมาชัดเจนนะคะ นี้เราก็มาวาดหน้าใบหน้านิ่งแบบจริงจังนะคะ ลองดูนะคะ ลองหาภาพนะคะจากนิตยสารนะคะ เราก็จะได้ฝึกวาดนะคะ แบบถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกไปด้วยนะคะ เราวาดใบหน้าหัวเราะ ยิ้มร้องไห้ก็ได้นะคะ ลองลองหาภาพนะคะ มาฝึกวาดดูนะคะ แล้วก็ลองถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกนะคะ อย่างที่ครูปูบอกว่าเวลาครูปูวาดภาพคนยิ้มใช่ไหมคะ ก็จะนั่งยิ้มไปด้วย <laughs> อันนี้พูดหลายครั้งนะคะ คือจะนั่งยิ้มไปด้วยให้แบบ ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกลงไปได้ด้วยไงคะ ก็นี่ก็คือเคล็ดลับนะคะในการวาดรูปคนยิ้มนะคะ ก็ต้องระวังนะคะ นั่งยิ้มคนเดียวนะคะ อันนี้เดี๋ยวคนอื่นเขาจะเข้าใจผิดไปนะคะ เราก็บอกว่าเราต้องการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ในภาพวาดเราก็เลยต้องยิ้มไปด้วยวาดไปด้วยนะคะ จะได้ออกมานะคะ ให้อารมณ์ความรู้สึกแบบเหมือนแบบที่เราต้องการถ่ายทอดนะคะ นี่ครูปูจะวาดดวงตาข้างหนึ่งก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ไล่มาตรงโครงคิ้วนะคะ ช่วงคิ้ว คิ้วจะอยู่ชิดกับดวงตามากเลยนะคะ ใบหน้าแบบนิ่งและจริงจังนะคะครูปูเลือกภาพมาวาดให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ วันนี้ก็เป็นภาพจากนิตยสารนะคะ เรามี passion นะคะ passion หรือว่าความหลงใหลอะไรนะคะ เราก็ลองนำสิ่งนั้นนะคะ มาลงมือทำนะคะ ก็จะทำให้เราได้มีผลงานสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ เราจะได้ฝึกวาดไปด้วยนะคะ เราชอบดู อย่างครูปูชอบดูหนังสือแฟชั่นใช่ไหมคะ ก็นำมาวาดรูปได้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ เราก็สามารถนำมาถ่ายทอดเป็นภาพวาดได้นะคะ เราก็หาภาพจากนิตยสารนะคะ มาฝึกวาด นี่นะคะครูก็จะลง อ่า เราได้ช่วงดวงตาและสันจมูกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาใส่ เอ่อ ช่วงนี้กันนะคะ น่าจะมีรอยกระด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่กันทีหลังนะคะ นี่ครูจะลากตำแหน่งจมูกก่อนนะคะ ร่างตำแหน่งจมูกนะคะ กะระยะช่วงสันจมูกนะคะ ช่วงนี้สันจมูกนะคะ อยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ลองกะระยะนะคะ ช่วงหัวตาและ หัวตาข้างนี้นะคะ ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็วาดรูปตาขึ้นมานะคะ วาดรูปดวงตานะคะ ดูให้ชัดเจนนะคะว่ารูปทรงดวงตาเป็นลักษณะยังไงนะคะ แหลมตรงนี้ เหลี่ยมตรงนั้น อะไรเนี่ยก็ว่ากันไปนะคะ เราก็จะได้ อะไรนะ เราก็ จะได้ มองภาพได้ชัดเจนนะคะ เห็น เห็น รายละเอียดของภาพได้ชัดเจนนะคะ นี้ก็มาต่อนะคะ มาต่อกัน ในแววตานะคะ แววตา เราก็จะมาใส่ รายละเอียดในแววตากันนะคะ อันนี้ครูก็จะ ลงเบาๆก็ได้นะคะ เป็นน้ำหนักเท้านะคะ หน้านิ่งนะคะ แบบจริงจังนะคะ เดี๋ยวเรามาระบายสีน้ำกันนะคะ ในคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้ครูปูจะมาร่างร่างภาพให้ชมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาระบายสีน้ำกันในคลิปถัดไป นะคะ คลิปนี้ก็ ร่างภาพใบหน้าของเธอกันก่อนนะคะ นี้นะคะเราร่างร่างโครงคิ้วไว้นะคะ ร่างโครงคิ้ว อย่าลืมใส่ช่วงขนตาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมี ขอบตานะคะ ขอบตาเน้นเส้นขอบตาขึ้นมา เป็นใบหน้าผู้หญิงนะคะ ใบหน้าผู้หญิง หน้านิ่งและ จริงจังนะคะ หน้านิ่งและจริงจัง เดี๋ยวเรามาใส่จมูกกันนะคะ ดูสัดส่วนจมูกนะคะ ยาวออกมาอีกนิดนึงไหม นะคะ เราก็ ค่อยๆ กะ กะระยะนะคะ ช่วง ช่วงปลายจมูกนะคะ เราก็กะระยะ ต่อไปก็ ลากเส้น ช่วงรูจมูกนะคะ เราก็มา ใส่ปีกจมูกนะคะ ปีกจมูกอยู่ตรงกับ เงาตรงนี้พอดีนะคะ เงา เงาสันจมูกนะคะ แสงเงาสันจมูก เอาครูใส่ขนตาครบหรือยังนะคะ ใส่ขนตา ขนตาล่างนะคะ แล้วก็ ใส่ช่วงขนตา นี่นะคะ ต่อไปเราก็มาใส่ ปีกจมูกกันนะคะ ลากเส้นปีกจมูกกันนะคะ ใบหน้านิ่ง และจริงจังนะคะ ใบหน้านิ่งและจริงจังนะคะ มุ่งมั่นหรือเปล่านะคะ นิ่งและจริงจัง มีความมุ่งมั่นนะคะ มีความมุ่งมั่น ต่อไปเราก็มาใส่แสงเงานะคะ แสงเงาใต้จมูกกัน อันนี้เราเน้นเส้นให้เข้มเลยนะคะ ช่วง อ่า นี่นะคะ เราเน้นเส้น จากนั้นนะคะ เราก็มาใส่ช่วงปากกันนะคะ ตรงนี้ ขนคิ้วจะเลยออกมานิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นโหนกคิ้วนะคะ ร่างโหนกคิ้ว รูปปากนะคะ รูปปาก รู้สึกว่าจะหลายเส้นไปนะคะครูบุตร เดี๋ยวนะคะ เราลงช่วงหยักของปากก่อนนะคะ ตำแหน่งนะคะ ลงตำแหน่งช่วงหยักของปาก จากนั้นแล้วก็ลากมานะคะ แล้วเราก็ใส่ช่วง ช่วงนี้นะคะ จะโค้งนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นปากด้านในนะคะ นี่นะคะ หน้านิ่งและจริงจังนะคะ หน้านิ่งและจริงจัง วันนี้เรามาวาดภาพใบหน้ากัน ร่างภาพเพื่อวาดสีน้ำกันนะคะ หน้านิ่งนะคะรู้สึกว่ามุมปากจะยื่นออกมาเยอะเกินนะคะ เราก็ปรับแต่งนะคะ ปรับแต่ง ช่วงริมฝีปากนะคะ ตรงนี้โหนกแก้มโค้งนิดนึงนะคะ นี่ก็โค้งมา รับกับคางนะคะ รับกับคางนะคะ ครูก็จะลากโค้งขึ้นมาเป็นช่วงกรามนะคะ อืม ต่อไปก็มาใส่ช่วงขมับนะคะ ผม ไรผมช่วงขมับ รู้สึกว่าจะหลายเส้นเกินไปนะคะ เราจะต้องลากเส้นแบบ ดูลักษณะหน้าต่อไปนะคะ ก็จะมาใส่เส้นความโค้งขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้รู้สึกว่า จะ แคบไปนะคะ ต้องเฉียงออกมาหน่อยนะคะ เฉียงออกมาหน่อยนะคะ ช่วงใบหน้านะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ ช่วงผมกันนะคะ ช่วงผมกันนะคะ ครูก็จะลงช่วงผมนะคะ ร่างช่วงผมกันก่อนนะคะ จากนั้นก็มา ร่างช่วงใบหูกันนะคะ ต่อไปก็เป็น นี้นะคะ เราก็จะ ร่างช่วงผมนะคะ ครูก็ร่างภาพช่วงผมไว้นะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ช่วงหูกันนะคะ ลากเส้นช่วง หูนะคะ อยู่ตำแหน่งปลายจมูกพอดีเลยนะคะ ได้เกณฑ์มาตรฐานพอดีเลยนะคะ มาตรฐานหญิงไทยไม่ใช่นะคะ <laughs> พูดไป หมายถึงว่ามาตรฐานของใบหน้านะคะ ใบหน้านะคะ ที่ได้สัดส่วนนะคะ ปลายติ่งหูกับปลายจมูกจะอยู่แนวเดียวกันนะคะ อันนี้คือครูปูไม่ได้ร่างโครงร่างไว้นะคะ แต่ ก็จะ ไกด์ไลน์นะคะ ว่าจมูกที่ ได้ติ่งหูที่ได้มาตรฐานก็จะอยู่แนวเดียวกับ ปลายจมูกพอดีนะคะ ค่ะ แล้วก็ มา ร่างภาพกันนะ เสื้อผ้านะคะ หน้าผม เสื้อผ้าหน้าผม นี่นะคะ ใบหน้าแบบ นิ่งและจริงจังนะคะ แล้วก็มาใส่ ช่วงคิ้วเพิ่มขึ้นนะคะ ครูจะร่างภาพไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิป ถัดไปนะคะ เรามาระบายสีน้ำกันนะคะ วันนี้ลากเส้นแบบ อิสระนะคะ ใครชอบสไตล์แบบลากเส้น อย่างอิสระนะคะ เราก็ ลองฝึกนะคะ ลองฝึกวาดกันดูนะคะ แล้วก็หากระดาษนะคะ ถ้าเราจะระบายสีน้ำเราก็ต้อง เลือกกระดาษที่ วาดสีน้ำโดยเฉพาะมานะคะ ก็จะได้ รองรับ คุณสมบัตินะคะของน้ำได้ดีนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ครูปูก็มา วาดร่างภาพให้ชมกันประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ เราร่างภาพกันไว้นะคะ ร่างภาพไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมา ใส่ ระบายสีน้ำกันนะคะ ค่ะ วันนี้ครูปูก็ มา ทำให้ ร่างภาพให้ชมกันนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ครูก็มาแบ่งปันความรู้ด้านศิลปะให้กับทุกคน นะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็ร่างภาพประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ